อิติศัพท์ เรียกชื่อสัมพันธ์เก้าอย่าง หนึ่ง แปลว่า ดังนี้ อมความไว้เต็มที่เข้ากับกิริยา เรียกว่าอาการ สอง แปลว่า ดังนี้ อมความไว้เต็มที่เข้ากับนาม เรียกว่าสรูปะ สาม แปลว่า มีว่าดังนี้เป็นต้น อมความไว้บางส่วนเข้ากับนาม เรียกว่า อาทยะถะ สี่ แปลว่าต่ำ ชื่อว่า ใช้บอกชื่อเข้ากับกริยาศัพท์ภายในอิติเรียกว่าสัญญาโชตกะ ห้า แปลว่าเพราะเหตุนี้ วางไว้เป็นตัวอย่างไม่เข้าสัมพันธ์ เรียกว่านิทัสสนะ หก แปลว่าเพราะเหตุนั้น ในรูปวิเคราะห์ไม่เข้าสัมพันธ์ เรียกว่า เหตวัตถะ เจ็ด แปลว่าด้วยประการดังนี้ สรุปข้อความไม่เข้าสัมพันธ์ เรียกว่าปการัตถะ แปด แปลว่าคือ อมความข้างในแต่สัมพันธ์เข้าข้างนอก เรียกว่าสรูปะ เก้า แปลว่าแล ดังนี้แล เมื่อจบเรื่อง ถ้ามีอิติศัพท์ศัพท์เดียวเรียกว่าสมาปะ สมาปันนะ ถ้ามีอิติสองศัพท์เรียกสมาปันนะ ปริสัมมาปันนะ ประมวลชื่อสัมพันธ์นิบาตหมวดต่างๆ นิบาตบอกอารัปปนะเรียกว่าอารัปปนะ นิบาตบอกกาลเรียกว่ากาลสัตตมี นิบาตบอกที่เรียกว่าอาธาระ นิบาตบอกปริเฉทเรียกว่าปริเฉท ปริเฉทนัตถะ นิบาตบอกความถามเรียกว่าปุจฉ นัตถะ นิบาตบอกความลับเรียกว่าสัมปทิจจนัตถะ นิบาตบอกความเตือนเรียกว่าอุยโยชนัตถะ นิบาตบอกความได้ยินเล่าลือเรียกว่าอนุสวนัตถะ นิบาตบอกประการเรียกว่าปการัตถะ นิบาตบอกอย่างอื่นแปลผิดจากปกติเดิมหลังกริยาเรียกว่ากริยาวิเศษณะ นิบาหิจะปนะตุ แปลว่าก็แล ก็แลเริ่มต้นข้อความ เรียกว่า วากยะรัมภะหรือ วากยารัมภโชตกะ แปลว่า อนึ่ง กล่าวอีกนัยหนึ่ง เรียกว่า สัมปิทัน สัมปิดะนัตถะ สาม แปลว่าถึงอย่างนั้น อยู่หลัง กิญจาปิ หรือกามัง เรียกว่า อรุจิสูจนัตถะ สี่ แปลว่าเหมือนอย่างยิ่ง อย่างว่า อยู่หลังยถา เรียกว่า ตัปปาติกรณโชตกะ ห้า แปลว่าฝ่ายว่า ส่วนว่า กล่าวแย้ง ต่างประธาน เรียกว่า ปะกะ ปะขันตรโชตกะ หก แปลว่าแต่ว่า กล่าวแย้ง ตัวประธานเดียวกัน เรียกว่าวิเศษโชตกะ เจ็ด แปลว่าเพราะว่า เหตุว่า แสดงผลยืดยาว เรียกว่าเหตุโชตกะ แปด แปลว่าด้วยว่า แสดงผลโดยย่อ เรียกว่าผลโชตกะ เก้า แปลว่าจริงอยู่ แท้จริง กล่าวรับรองความจริง เรียกว่า ทัพพี ทัพหิงการณโชตกะ สิบ แปลว่าอัน ตอนต้นปฏิเสธ ตอนหลังอนุโลม เรียกว่า อันวยโชตกะ สิบเอ็ด แปลว่าอัน ตอนหลังกึ่งปฏิเสธ ตอนต้นอนุโลม เรียกว่า พยติเรกโชตกะ นิบาตยี่สิบตัวนี้สัมพันธ์ว่า กิริยาวิเศษณะ อัฏฐาแน่แท้ นูนะแน่ ปัฏฐายะจำเดิม ปุณะอีก ภิโย ยิ่ง อาวีแจ้ง มิจฉาผิด มุสาเท็จ สัตตขัตตุง ร้อยคราว ยะสยังเอง อาวัสสังแน่แท้ นานาต่างๆ ปะภูติจำเดิม ปุณะปุณังบ่อยๆ ภิโยโสโดยยิ่ง กวจิบ้าง มุทาเป่าสิกิงคราวเดียว สกินะ สนิกัง ค่อยๆ สามังเอง ชื่อสัมพันธ์นิบาตเบ็ดเตล็ด หิ ดังจะกล่าวโดยพิสดารเรียกว่า วิถารโชตกะ ดังจะกล่าวโดยย่อเรียกว่าสังเขปโชตกะ จะ ด้วย ควบภาค เรียกว่า วากยสมุจจยัตถะ ด้วยควบบทเรียกว่า ปทสมุจจยัตถะ วา หรือ หรือว่า ควบภาค เรียกว่า วากยวิกัปปัตถะ หรือ หรือว่าควบบท เรียกว่า ปทวิกัปปัตถะ วิยะ อิวะ เสยถา ยถา ราวกะ เพียงดัง ฉันใด เรียกว่า อุปมาโชตกะ ตถา เอวัง ฉันนั้น เรียกว่า อุปเมยโชตกะ นะโน มา ไม่ อย่า เรียกว่า ปฏิเสธ ตถา เอวัง กถัง ด้วยประการนั้น ด้วยประการไร เรียกว่า ปการะตะ ปการัตถะ วะ เอวะหิ เทียว นั่นเทียว แล เรียกว่า อวสาทสา อวธารณะ กิระคะสุ สุทัง ได้ยินว่า ทราบมาว่า เรียกว่า อนุสวนัตถะ เจ ก็ ยทิ สเจ อัฏฐะ อัปเปวะนามะ ยันนูนะ หากว่า ผิว่า ถ้าว่า ชื่อแม้ไฉน กระไรหนอ เรียกว่า ปาริกัปปัตถะ ปนะกิง กถัง กจิ นุ นนุ อุทาหุ อาทู เสยถิง ทัง ก็ กีมังคัง หรืออะไรอย่างไร แลหรือหนอ มิใช่หรือ หรือว่าอย่างไรนี้ เรียกว่า ปุชนัตถะ อามะ อามันตา เออ ขอรับ จ้ะ เรียกว่า สัมปติชนัตถะ อิงคะ ตักคะ หันทะ เชิญเถิด เอาเถิด เรียกว่า อุโยชนัตถะ นุนวตะ สุโขเว หเวโว หนอสิ แล เว้ยโว้ย อยู่ในคาถาเรียกว่า ปทปูรณะ อยู่นอกคาถาเรียกว่า วจนาลังการะ อัญญพทัตถุ คามัง กามันจะ กิญจาปิ ยทิปิ โดยแท้ แม้หน่อยหนึ่ง แม้โดยแท้ เรียกว่า อนุคหัตถะ จะ อโถ อนึ่ง เรียกว่า สัมปิณฑนัตถะ อโห โอ้ ตาย ดีใจ เรียกว่า อัจฉริยัตถะ เสียใจ เรียกว่า สังเวคัตถะ นิจจัง อุจจัง ต่ำ สูง เรียกว่า วิเศษณะ ปัจฉา ในภายหลัง เรียกว่า กาลสัตตมี สัทธิง สห พร้อมกับ เข้ากับนาม เรียกว่า ทัพพสมวายะ เข้ากับกริยา เรียกว่า กิริยาสมวายะ ปนะจะตถาปิ อัฏฐโช ถึงอย่างนั้น แม้ถึงอย่างนั้น โดยแท้แล โดยที่แท้ เรียกว่า อรุจิสูจนัตถะ ปิ อปิ แม้ ถึงแม้ เพ่งนามเข้ากับนาม เรียกว่า อเปกขัตถะ ปิ อปิ แม้ ถึงแม้ ใช้ชม เรียกว่า สัมภาวนัตถะ ใช้ตำหนิ เรียกว่า คารหัตถะ อถวา อปิจะ อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่า อปรนัย จะปนะ ก็แล นิบาตใช้แปลรวมกันทุกๆประเภท แม้กลุ่มอื่น เรียกว่า นิปาตสมุหะ ชื่อสัมพันธ์เบ็ดเตล็ดพิเศษ หนึ่ง วา อถวา อปิจะ อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่า อปรนัย ปุณณปุณณัง บ่อยๆ เรียกว่า ปุณณปุณณัตถะ กิงการณา เพราะเหตุอะไร เรียกว่า เหตุ อิติชาปนะเหตุกัง มีอันให้รู้ว่า ดังนี้เป็นเหตุ อิติศัพท์ เรียกว่า สรูปะในชาปนะ ชาปนะเหตุกัง เรียกว่ากิริยาวิเศษณะในกิริยาหลัง เอวัง อย่างนี้ เรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ยาวะก็ดี อัญญตระก็ดี อยู่ตัวเดียว เรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ยะทิทัง ก็ดี เสยยะถีทังก็ดี เรียกว่า ทัศนนิปาตะ สกกาอาจะอลัง ควรใช้เป็นกิริยา เรียกว่ากิริยาบถ ภาววาจก ตวปัจจัย คุมภาพ เรียกว่ากิริยาปทานะใน ยันเจ เสยโย แปลรวมกัน เรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ยังใดที่ไม่ใช่วิเศษณะ อยู่และแปลตัวเดียว เรียกว่ากิริยาปรามาสะ ยัสมาเหตุใด เรียกว่ากิริยาปรามาสะ หิเหตุใด เรียกว่ากิริยาปรามาสะ ตรงปัจจัยเพื่ออันเรียกว่า ตุมัตถสัมปทานะ ชื่อว่า เช่น ติโส เรียกว่าติสสะ ชื่อว่าติสสะ เรียกว่า สัญญาวิเศษณะ ชื่อว่านามศัพท์ เช่น อิมายะ นามะ เรียกว่าสัญญาโชตกะ ชื่อว่าบทอธิบายอยู่หน้าตัวมีในคาถา เรียกว่าสัญญาสัญญี คือว่าบทอธิบายอยู่หลังตัวมีในคาถา เรียกว่าวิว ริยะวิวรณะ มัญเยเห็นจะ เรียกว่าสัญญจะ ถะสัง ไม่ให้สังสายัตถะ สาธุ ดังข้าพเจ้าขอโอกาส เรียกว่าอายจนะถะ เตนะหิ ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าวิกัตติปฏิ รูปกะ ว่าเป็นเช่นพราหมณ์ ว่าเป็นพราหมณ์ เรียกว่าสัมภาวนะ คือคุณนามที่มีวิภัตติและวจนะเสมอด้วยนาม เรียกว่าวิเศษ สาภี สาพิง วิเศษลาภิง ยี่สิบสี่ คือคุณนามที่มีวิภัตติและวจนะไม่เสมอด้วยนาม เรียกว่าสรูปะ คุณนามที่เป็นวิเศษณะของนามที่ต่างลิงกัน เรียกว่าวิเศษณะ ลิงคะวิปลาสะ สัมพันธ์ผสมวิภัตตินามใดแปลด้วยสำเนียงอายตนิบาตของวิภัตติหมวดอื่น เมื่อเวลาสัมพันธ์ก็ให้บอกชื่อหมวดวิภัตติ ไว้ข้างหน้าแล้ว เติมสำเนียงวิภัตติที่แปลไว้ข้างหลัง เช่น อิตถิมยรูปัง ทิฏฐการโต แปลว่า แต่การแห่งรูปอันสำเร็จ แล้วด้วยฤทธิ์อันคนเห็นแล้ว ทุติยาวิภัตติ แปลเป็นนัตถิวิภัตติ อิตถิมยรูปังสัมพันธ์ว่าพุติยาสามิสัมพันธะเป็นต้น จบหลักสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้